เอช อาร์ Plus Plus ทุกสิทธิประโยชน์ของบุคลากร
สวัสดีค่ะ พี่ขอต้อนรับน้องเข้าสู่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะข้าราชการบรรจุใหม่จะต้องมีการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการน้องพอจะทราบไหมคะ ก็มีด้วยกัน สาม กระบวนการนะคะ ก็คือ หนึ่ง การปฐมนิเทศ สอง ก็คือการเรียนรู้ด้วยตนเอง และ สาม การอบรมสัมมนาร่วมกันค่ะ
งั้นเรามาทราบรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ
การทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ และการพัฒนาข้าราชการที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ กฎกพว่าด้วยการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ และการพัฒนาข้าราชการที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ แปด กำหนดให้ดำเนินการในกระบวนการ สาม กระบวนการ ได้แก่ หนึ่ง การปฐมนิเทศ สอง การเรียนรู้ด้วยตนเอง และ สาม การอบรมสัมมนาร่วมกัน เรามาดูรายละเอียดของแต่ละกระบวนการกันได้เลยค่ะ การปฐมนิเทศ ก็เพื่อให้ข้าราชการบรรจุใหม่ เข้าใจถึงสภาพแวดล้อมการทำงานในหน่วยงาน วิสัยทัศน์ พันธกิจ โครงสร้างองค์กร ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และหน้าที่ความรับผิดชอบ ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการ ซึ่งดำเนินการจัดโดยกองการเจ้าหน้าที่ สำหรับกระบวนการการเรียนรู้ด้วยตนเอง ก็เพื่อให้ข้าราชการบรรจุใหม่ มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย กฎและระเบียบแบบแผนของทางราชการ โดยกองการเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือหน่วยงานที่มีข้าราชการที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ มอบหมายให้ข้าราชการดังกล่าว ดำเนินการลงทะเบียนและสมัครเรียน หลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการบรรจุใหม่ โดยการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และดำเนินการ Pre-Test และ Post-Test ตามกฎกพซึ่งมีรายละเอียดทั้งหมด สี่ หมวด ประกอบด้วยหมวดที่ หนึ่ง ปลูกฝังปรัชญาการเป็นข้าราชการที่ดี มี สอง ชุดวิชา หมวดที่ สอง ระบบราชการและการบริหารภาครัฐแนวใหม่ มี สาม ชุดวิชา หมวดที่ สาม ความรู้พื้นฐานสำหรับข้าราชการ มี สาม ชุดวิชา และหมวดที่ สี่ เสริมสร้างสมรรถนะหลัก และทักษะที่จำเป็น มีทั้งหมด ห้า ชุดวิชา โดยผู้ที่จะผ่านหลักสูตรต้องมีคะแนน post-test ของแต่ละชุดวิชาร้อยละหกสิบขึ้นไป สำหรับอีกหนึ่งกระบวนการที่มีความสำคัญก็คือ การอบรมสัมมนาร่วมกัน เพื่อปลูกฝังปรัชญาการเป็นข้าราชการที่ดี เสริมสร้างสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานราชการ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม การทำงานเป็นทีมและพัฒนาเครือข่ายในการทำงาน รวมถึงเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ซึ่งจะจัดอบรมประมาณ สิบ วันทำการขึ้นไป และดำเนินการโดยกระทรวงแรงงาน หรือกรมใดกรมหนึ่งที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการพัฒนาดังกล่าว
สำหรับกระบวนการเรียนรู้ มีขั้นตอนการลงทะเบียนเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการบรรจุใหม่มีดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนต้องมีอีเมลเพื่อใช้ในการลงทะเบียนและติดต่อสื่อสารในระบบ สอง ผู้เรียนสามารถลงทะเบียนได้เพียงครั้งเดียว สาม เมื่อลงทะเบียนและได้รับการยืนยันการลงทะเบียนแล้ว สามารถล็อกอินเข้าระบบเลือก หลักสูตรของสำนักงานกพ แล้วเลือกหลักสูตร ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม หลักสูตรฝึกอบรมข้าราชการบรรจุใหม่ e-learning สี่ ขั้นตอนการลงทะเบียนและสมัครเรียน สามารถศึกษาได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ห้า ไปที่ e-learning และคลิกเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักสูตรอบรมออนไลน์ และขั้นตอนสุดท้าย ลงทะเบียนเรียน โดยคลิกไปที่ ลงทะเบียนใหม่ ศึกษาขั้นตอนการลงทะเบียน และตรวจสอบคุณสมบัติขั้นต้นของผู้สมัคร โดยสามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ คู่มือการลงทะเบียนเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานกพ หรือ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องกองการเจ้าหน้าที่ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ